ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ กับการก้าวข้ามขีดจำกัด กับความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด สู่ชัยชนะแห่งความภาคเพียร สู่การเป็นงานวิ่งมาราธอนไนท์รันระดับเหรียญทองหนึ่งเดียวของโลก และยังคงก้าวต่อสู่ปีที่ 9 อย่างภาคภูมิ บุรีรัมย์ มาราธอน 2025 พรีเซนเต็ดบาย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง งานวิ่งมาราธอนไนท์รันระดับเหรียญทองหนึ่งเดียวของโลก ด้วยฝีมือของคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ ด้วยน้ำจิตน้ำใจของชาวบุรีรัมย์กับ race course ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เริ่มต้นและเข้าเส้นชัยใน2สนามแข่งมาตรฐานระดับโลก สตาร์ทจากสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตสนามมาตรฐานการจัดโมโต GP ดีกรีระดับสูงสุดของโลก สู่เส้นชัย สนามฟุตบอล ช้างอารีนาฟีฟ่าเวิลด์สแตนดาร์ด กับ 3 ความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน
ทั้งหมดมันสำเร็จด้วยคนตัวเล็กๆแต่หัวใจใหญ่ปรบมือให้กับตัวเองครับที่ได้สร้างบ้านสร้างเมืองครับ
ด้วย 4 ระยะการวิ่งที่ต้อนรับนักวิ่งทุกเพศทุกวัย มาราธอน ฮาล์ฟ มาราธอน มินิ มาราธอน ฟันรัน และได้รับการการันตีมาตรฐานจาก 5 องค์กรระดับสากล จำนวนกองเชียร์ชาวจังหวัดบุรีรัมย์และผู้ติดตามนักวิ่งมากถึง 60,000 คนต่อปี พร้อมจัดเต็มแสงสีเสียงสร้างความสนุกสนานตลอดเส้นทางวิ่ง จนได้รับขนานนามว่าเทศกาลดนตรีที่มีความยาว 42.195 กิโลเมตร กับเส้นทางวิ่งผ่าน 7 แลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ ความสำเร็จของการจัดงานในปีที่ผ่านมาสามารถสร้างเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้กับประเทศกว่า 800 ล้านบาท สร้างงานสร้างอาชีพให้แก่พี่น้องชาวบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงทำให้จังหวัดบุรีรัมย์กลายเป็นหมุดหมายใหม่ที่อยู่ในหัวใจนักวิ่งทั่วโลก ทุกความฝันเริ่มต้นจากความกล้าที่จะลงมือทำ ทุกการเดินทางมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่รออยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่เสมอ มาก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 อย่างภาคภูมิใจไปด้วยกัน Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่ง แล้วพบกันบุรีรัมย์มาราธอน 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง 25 มกราคม 2025